สวัสดีครับผมช่างต้น TATA ชลบุรีนะฮะ อันนี้รับเข้าอีกเคสนะฮะอาการน้ำมันรั่วที่เฟืองท้ายนะครับน้ำมันซึมที่เฟืองท้ายหน้าแปลนนะอันนี้ก็ซีลหน้าแปลนใหม่นะครับอัดจาระบงจาระบีใหม่นะครับนี้แล้วก็อีกรายการหนึ่งนะครับกระปุกพวงมาลัยรั่วนะครับ ก็จะเปลี่ยนชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยนะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเปลี่ยนยกเซตนะฮะผ่ากันให้เห็นๆเลยนะครับ ชุดซ่อมแท้เบิกศูนย์แน่นอนนะครับ หลังจากเสร็จกระปุกพวงมาลัยนะก็จะมีเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยนะฮะ ประกอบเสร็จก็ทำความสะอาดล้างให้เรียบๆเลยนะฮะพร้อมอัดจาระบีนะฮะลูกปืนเพลาข้างนะครับล้อหลังนะฮะอัดให้สองข้างเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะเคสนี้ก็คือมีกระปุกพวงมาลัยนะเปลี่ยนชุดซ่อมกระปุกพวงมาลัยแล้วก็ ซีลหน้าแปลนเฟืองท้ายแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จบสวยๆไปเลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทาติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะครับตามนี้เลย